วันนี้แมตช์แรก
วันนี้แมตช์แรกแมตช์แรกนะคะก็ เป็นการกลับมาสู่สนามที่ห่างหายไปนานก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กๆแล้วก็ดีใจที่ได้ได้กลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่า แมตช์เปิดสนาม คนอาจจะยังไม่ทราบว่าแข่งที่ไหนแข่งกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่แต่ว่า แมตช์ต่อๆไป week ต่อๆไปก็หวังว่าคนคนดูจะเข้ามาชมเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยคนจะเข้ามาเชียร์เยอะกว่านี้ก็ดีค่ะ
เชิญชวนหน่อย
สนามนิมิบุตรครับ ไม่ได้มาแข่งนานนะ
สนามนิบุตรไม่ได้มาตั้งแต่ปีไหนพี่จำได้ไหมอ่ะเวอร์กลางปีแบบโหนานมากน่าจะเป็นสิบปีแล้วก็ ก็ดีค่ะได้กลับมาแล้วก็นึกถึง <laughs> ภาพเก่าๆเหมือนคนแก่เลย <laughs> ก็นึกถึงภาพเก่าแล้วก็สนามเนี่ยมาตรฐานมากกว้างใหญ่ไพศาลแอร์เย็นเจี๊ยบก็อยากให้มามาเชียร์นะคะมาชมกันเยอะๆคือเราแข่งที่นี่สาม สาม week เนาะแล้วก็ week ต่อไปก็ที่เดอะมอลล์บางกะปิใช่ไหมคะเขา confirm แล้วใช่ไหมคะ เดอะมอลล์งามวงวานอ๋อก็ week ที่สี่ก็เดอะมอลล์งามวงวานค่ะก็อยากให้มามาชมกันที่สนาม เราก็จะได้มาเจอกันหลังจากห่างหายไปนานค่ะ
เกมหน้าเกมหน้าเจอโคราช
เกมหน้าเจอโคราชก็ต้องกลับไปทำระบบอีกนิดนึงค่ะคือวันนี้อาจารย์ยาก็บอกว่าอ่าเรื่องเรื่องของทีมเราเองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวตีกับตัวเซตยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าอย่างโสยาเองก็ก็ไม่สบายเพิ่งกลับมาก็อาจจะยังไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไป เตรียมระบบมาที่จะสู้กับโคราชวีคหน้าค่ะ
แก้ไหมโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
thank you เนาะ เอาใครไหม
เปิดไม่มีคนดู
ทีมสโมสรสุพรีมชลบุรี-อี.เทค ออกตัว หมายเลขเก้า ออก หมายเลข หกเผา